สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเป็นเกียร์โครนิเคิลสายโคโนเจ็ตร่างสมดุลแดดนะครับมาดูกันสิว่ามีอะไรบ้างดู ตัวเริ่มตัวเอกของเราโคโนเจ็ตแน่นอนเหมือนเดิม ไหนบอกไม่เปลี่ยนไง คือผมอยากจะใส่แบบนี้เพราะก็อยากให้ทีมไทยทีเหมือนเดิมใส่คลิกแปะนะครับ เหมือนเดิมคลิกแปะรอ4ฮิว4เหมือนเดิม ใส่ฮิว2แบบนะครับ เหมือนเดิมไม่ต้องหาหรอกเพราะเด็กเราก็ต้องใส่อยู่นี่อยู่แล้ว ต่อไปเกรด1นะครับ ไอตัวหาเกรดตัวทิ้งใต้จะไปหาเกรด3ใส่4ตัวนี้ก็เทคบอกว่าถูกทิ้งจากใน turn นี้จะเห็นถูกทิ้งจากมืออยู่นี้บวก 5,000 ใน turn ของเราจากนั้นลงมาจาก มืออยู่นี้ลงมาจากมือ ช่องเรหรือช่องแวนเปิด5หาเกรด3 1ใบขึ้นมือ สลับกองจากนั้น5ขึ้นมือทิ้งมือ1นะครับแล้วก็ ลงแฟงไคเกอร์ไปนี้ก็ต้องฟาร์มจะต้อง ride ตัวนี้แรกตัวแรกก็คือ ride ก่อนอันนี้รอ ride ทีหลังถ้า ride ตัวนี้ก่อนได้ก็ได้จั่วนะครับ ไม่ใช่จั่วนั่นคือ ride phase ได้จั่วแล้วก็น้องจาก promo เป็น promo นะครับหายากมากเด็กนี้มันบอกว่า เมื่อทิ้งจากมือใน turn คุณ soul blast 1 call ช่อง rear guard จากนั้น soul blast อยู่ที่บวก5,000จากนั้น นำช่องหลบ1ใบที่เป็น normal ไว้ใต้กองและใจจั่วนะครับ คือเอาไว้เล่นตัวนี้ไงคือทิ้งมันนะแล้วก็ได้เก็บของได้นะครับคือจะจ่ายแล้วก็ น้องใส่4ใส่2ใบตัวที่บอกว่าจากชุด E V E V E B 01 E 04อันนี้จากชุด E V E B 0 13และ14นะ E B นะแล้วก็14คือ V E V E B 14นะครับแล้วก็อันนี้ เก่ามากคือเทคบอกว่าเมื่อแวนการ์ดลงมาตัวหนึ่ง เลือกทิ้งมือถ้าทิ้งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า เลือกยิงเกรด3บวก5,000คือเอาไว้เล่นบวกต่อยอดโคโนเจ็ตที่มันตีแรง คือตัวอย่างเช่นถ้าเรา ride เป็น โคโนเจ็ตร่างเกรด4จบตอนต่อสู้และดีทายแล้ว ride โคโนเจ็ตแล้วก็ในดีนี้บวก55,000แล้วก็ <coughs> ถ้ามีฟอส2ใบขึ้นไปอ่ะมันได้ยืนสั่ง33ไงแล้วก็บวก15,000เป็น48 48เมื่อตีบวกหมื่นบวก5,000เป็น55,000แล้วก็ถ้าอันนี้ก็บวก55,000เป็น58,000นะครับก็ตีแรงสุด แล้วตัวนี้ก็โคโนเจ็ต ตัวล่างเกรด4มาได้ คือลงมาจากแวนจากโซก็ได้เนี่ยเหตุผลนั้นมันใส่ เท่านี้แหละคือเอาไว้เพิ่มมือเอาไว้ เพิ่มมือแหละไม่ได้เพิ่มมือหรอกเพิ่มปัวพาว ต่อไปเกรด2ใส่12ใบนะครับ แน่นอนนะ deck นี้ไม่ใส่ไม่ทิ้งไตก็ใส่ตรงนี้4ใบตัวนี้ก็เทคก็รู้อยู่จากชุด VEB 13นะครับ เพื่อให้เพิ่มไดแวนนะครับ แล้วก็ จาก VEB 14ใบนี้เอาพื้นในมือเราพื้นฐานกลายเป็นเกรด3นะครับไปทิ้ง คือเทคนี้บอกเทคนี้ก็ข้างดีจะไว้ตี soul blast หนึ่งก็ได้จั่ว แล้วก็มาจากชุด VEB 01ใบนี้ไอ้04พูดผิดไปเนี่ยเมื่อตีนำช่องหลอมหนึ่งมาบายคู่แข่งไม่สามารถ call เกรดหนึ่งหรือส่งมาจากมือได้ แล้วจะจบจากนั้นจบการต่อสู้นำเข้า soul จะจั่วคือเพื่อเอาไว้เพิ่ม soul เอาไว้จั่วได้ แล้วไว้ปิดเกมได้นะครับไปที่ห้ามปิดเกมไม่ลงก็ใช้เป็นนี้ไปปิดเกมแทน นะครับ ต่อไปเกรด3โคโนเจ็ตลากอน เหมือนเดิมใส่สีไม่ต้องถามหรอกเข้าไปนี้ ก็แค่ใส่สีแค่นี้แหละเออก็สไตล์จากชุด VTD 0 10ไอ้ใช่ TD 0 10ไปนี่เอาไว้ เล่นโคโนเจ็ตโคโนแฟงไทเกอร์ก็เก่งนะ แต่ผมจะเล่นสายนี้ ต่อไป เกรด4โคโนแฟง เดสเทดโคโน ลากอนเนสเทดใส่4เอาไว้ คือตัวนี้ก็มาบอกว่าเมื่อจบการสู้นั้นตีแค่เกรด3ถ้าใน soul มีคำว่าโคโนเจ็ตลากอนที่มือ2 ride ที่ไทยอยู่ในนี้ ride เกต ride โคโนเจ็ตลากอน สอบตัวหรือไม่ฉันจะสามารถ stand จากนั้นคุณแล้วเมื่อคุณไม่สามารถ ride ได้ แล้วก็อยู่นั้นได้บวก15,000ที่ผมบอกไอ้ตัวเกรดหนึ่งที่น้องคนได้บวก15,000ด้วย แล้วก็ฟินิกซ์ใส่ไปเดียว คือจากชุด R VTT 01เอ้ย010เอ้ย VTD 10นะครับโค้ยขออภัยด้วยพูดไม่ชัด คืออันนี้เอาไว้ ride stride แรก คือ ride turn แรกเราได้ ride ตัวนี้ แล้วก็ได้ตีก็ได้เพิ่มได้ คือสังเกตให้ดีนะครับ คือได้บวกไดนะครับ โอเคครับ โอเค มีเหตุผลประมาณเท่านี้ ต่อไปฟอส ใส่ฟอสวันหมดเลย แล้วก็ฟิชิวใบเดียว โอเค ขอบคุณที่รับชมให้ช่องผมด้วยนะครับ อย่าลืมย้อนไลน์นะครับเจอกัน